โอ้ ของแท้เลยนะคะพวกเรานะคะ trainee มิสแกรนด์มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่ นะคะขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคุณแม่แม่คุณพ่อพ่อทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกหนูด้วยนะคะพวกหนูก็เป็นลูกหลานนะคะหนึ่งในคนลูกทุ่งเหมือนกันนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะช่วงต่อไปพบกับพี่เน็คนฤพลค่ะ
สวัสดีครับ เห็นว่าหักซ้ำฟ้า แต่เสียเจ็บซ้ำฟ้าพ้นดิน เจ้าจึงพาเขามาบุกรุกพื้นที่โดยบ่ยังอายใจขอบคุณครับ ก็คิดว่าเจ้าเสียเหตุปานนี้ จะสิทนเยี่ยมยีได้โดนสังใดเพราะอยากพ้นดินแกนมีคนใจรักจึงโสมหมู่เจ้า จักเป็นแม่นเป็นกรรมเมีย เที่ยวหลังมาทางซ้ายบ่เศร้า น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้าฉันไม่เป็นตะเหลือใจก็คอยสู้หมู่เจ้าอยู่แดงนี้ แสดงความยินดีเป็นคือสุดท้ายเป็นนายสิปีให้กี่เดือนให้กลางปานใดจึงคงบ่กล้ามาแล้วขอให้สมหงเจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้วอาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแล้วเจ็บสัมมา แม้เธอบอกผู้บ่ได้ให้ให้คงเจ็บคักจึงสิสมมือใด เปิดโตเขาให้เขาสบายใจ ก็สำเจ้าข้าอายทางเป็น แต่จากมันเว้นเป็นกรรมอีหยังเที่ยวหลังมาทางใส่บ่เศร้า น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งเว้า ฉันมันเป็นตะเหลือใจ ขอให้สุมหมู่เจ้าอยู่แดงนี้ แสดงความยินดีเป็นคือสุดท้ายเป็นนายสิปีกี่เดือนให้กลั้นปานใดจะคงบ่กล้า มาแล้วขอให้สมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้ บ สิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแล้วเจ็บ สัมมา ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับแฟนกับน้องอนันต์นะฮะ ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ ซอยกันครับ ชักเป็นเป็นเป็นกรรมเมีย มันมาทำบอกใส่บ่เศร้า น้ำตาไหลทั้งให้ทั้งเว้า ใจมันเป็นตะเหลือใจสักการ โอ้ ขอให้สมหมู่เจ้าอยู่แดนนี้ สิได้ความยินดีแต่คือสุดท้ายเป็นได้สักกี่กี่เดียวให้กันปานใดจะคงบ่กล้าเมื่อแล้วขอให้สมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยอ คู่แก้วอาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้วแล้วเจ็บอีกรอบครับ ก็ขอให้สมหมู่เจ้าอยู่แดนนี้ สิได้ความยินดีเป็นที่สุดท้ายมันได้สิเกียร์กี่เดียวให้กันปานใดจะคงบ่กล้ามาแล้วขอให้สมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยอ คู่แก้วอาจสิมีน้ำตาอีกดนอยู่แล้ว เป็นแนวเจ็บสัมฟ้า โอ้ยเงินตกครับ